ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกๆท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีและก็ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม หามาแล้ว หามาแล้วว่าได้เบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดเลยบ่าวมีค่ายากส่งน้ำเนาะพี่น้องเนาะเป็นแมงคาม แมงคามทอด อุ้ยเบิ่งแต่ละตัว สิกินกับบักส้มมอ สิกินกับแจ่วนี่ แจ่วบอง อันทอดไข่นี่เอาไว้อ่าที่หลังก่อนเนาะพี่น้องเนาะอืม แจ๋วแน่นอนมา เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ไผบ่เคยกินเบิ่งเอาเลยครับเด้อบ่ามีโดนๆกินเทียเป็นแมงคามครับผม แมงคามทอด อ่า เขามันยังอยู่เลยพี่น้องมา สั่นๆจ่อๆลุย บ่กรอบ อืม อืม อืม
เค็มไหม
พอดีครับ เนี่ย เฮาควรกินกับบักส้มมอพี่น้อง ส้มมอจ้ำแจ่วให้มันไประบายแมงคามออกเพิ่นว่าดินี่ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าดอกว่าบ้ามีบ่ฮู้มา อืม อืมอืมอืม อื้อหือ ลึกเบิดเอียบใต้ออกบ่เนาะพี่น้องมื้ออื่นนี่มาเลยครับเด้อ โอ้ยบาดคอ คือมีสมาชิกเขาแนะนำว่าขัว ป่นให้เบิ่งแหน่บาดบ่ได้ป่นทอดใส่รสดีเอาโลดพี่น้องมา เอาตัวแล้วตัวแม่เนี่ยบาดอืม นี่เขายังเขายังเห็นเห็นอยู่พี่น้อง ตัวแม่บ่เออนี่ตัวแม่โอ้ยเขาคือกัน นี่ตัวแม่นี่ ตัวแม่บ่มีเขาเด้อครับเด้อ ตัวแม่สิบ่มีเขามาพี่น้องผม ลุย
กรอบปะ
แบบอืมแบบเจ๊ก็จะกรอบกว่านี้อ่ะโอเค กำใจแก้วบาดเอ้ยบ่แม่นสมหม้อ กินลงไปซอยย่อยเนาะครับเนาะ อืม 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 เอา เอาแล้วนะพี่น้องเนาะ
มาเลิกเรียนเลย
อืม เจ้าเจ้าหน่อยๆอ่าบ้านผู้ใดเคยกินบอกบ้ามีมาเด้อครับเด้ออืม บอกบ้ามีมา อืม เป็นเขาเป็นเขาอยู่ ขมขี่มันพร้อม อีสานบ้านใครหน่อยกินแตะตัวมันเด้อ
อืม กินบ่เป็น
กินพอเปลี่ยนพี่น้อง โอ้ยคุยเจ้าคำใหญ่ๆพี่น้องผม มาครับ ขอบคุณเลยครับทุกการที่การตามครับผม โอ้ยค่ะก็แต่ว่าจะที่มันกล้างไอ้ ตัวมันแข็ง ฟ้าจิ้มนาครับพี่น้องผมจิ้มนี่กินจ่อๆข้าวเหนียว ครับเจียวบอมบอกตัวหม้อ ทอดแม่งข้ามพี่น้องผม บอกเคยอีสานบ้านใครหนุ่ยตำ ครับบ่อยนี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ